ฉึก เอ๊ะ ฮันซูยอง เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ต้องพาไปห้องโรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไร เอ๊ะอา แต่ว่าทั้งสองคนสนิทกันขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ซะ อะไรนะ ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้ว ก็รีบไสหัวไปซะ อืม งั้นไปก่อนนะ เจอกันวันพรุ่งนี้ นี่ ที่หลังของนายน่ะ อย่าขยับ ออกไปนะ ฮะ เดินตามฉันมา อืม โคมคำ เฮ้ย ทำอะไรปล่อยฉันนะ ไอ้บ้าเอ๊ย ปัง ปล่อยฉันลงนะ ฮันยูซอง ปัง อืม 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 ปล่อยฉันนะ ตึก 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 ปัง จุด นอกจากรอยแผลเป็นเล็กๆน้อยๆบนตัวแล้ว ก็ไม่มีอะไรเลย แขวก นายบ้าไปแล้วเหรอ มาเปิดเสื้อคนอื่นดูแบบนี้ได้ยังไง วันนี้ทำไมนายต้องคอยตามตอแยฉันทั้งวันด้วย เฮะ ใครเป็นคนส่งนายมา พูดบ้าอะไรอีกเนี่ย เลิกบ้าแล้วปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ จนกว่านายจะยอมบอก อยากรู้อะไรกันแน่ ใครจะส่งฉันมากัน ไม่ใช่สิ่งของนะโว้ย ไม่ใช่ว่านายรู้อยู่แล้วว่าฉันเป็นใครก็เลยเข้าหาหรอกเหรอ ว่าไงนะ ฉันเพิ่งเจอคนบ้าๆอย่างนายวันนี้เป็นวันแรก จะไปรู้ได้ยังไงว่านายเป็นใครวะ รีบปล่อยก่อนที่ฉันจะพังที่นี่จนนะโว้ย หมอนี่ดูซื่อบื้อ ไม่เหมือนกำลังขบกันอยู่แฮะ เป็นคนยังไงกันแน่นะ โอ๊ย บ้าเอ๊ย แม่งทำไมไม่หลุดซักที บอกแล้วไงว่าฉันไม่ปล่อยจนกว่านายจะบอก นายตามฉันมาเหมือนมีอะไรจะพูดด้วยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ก็ตอนที่ฉันพูดด้วยนายไม่ยอมตอบนี่ ตอนนั้นฉันกำลังทำข้อสอบภาษาอังกฤษภาควันอยู่ขอโทษด้วยนะ นายมีเรื่องอะไรเหรอ ทั้งที่รู้อยู่แล้ว แต่ก็เมินกันทั้งวัน อย่างงั้นเหรอ พูดมาสิ ติว อะไรนะ ช่วยติวให้ฉันหน่อย ฉันอยากจะถามเนื้อหาที่ไม่เข้าใจกับนายไงเล่า นาโตะจ้อง อีกซักพักค่อยมาเอาคำตอบอีกที โอ๊ย ไอ้บ้า ฉันพูดจริง ๆ จะบ้าตาย จะจริงหรือไม่จริงฉันยังไม่รู้หรอก แต่ฉันอยากจะบอกอะไรนายหน่อย ที่เห็นวันนี้น่ะ อย่าเอาไปพูดที่ไหนเด็ดขาด อะไร เรื่องที่นายเป็นอันธพาลน่ะเหรอ คำว่าอันธพาลมันน่าจะเหมาะกับนายมากกว่ามั้ง มันไม่ใช่คำพูดที่ผิดซะทีเดียว แต่พอได้ยินจากปากหมอนั่นแล้ว มันชวนให้มีน้ำมูยังไงไม่รู้ ถ้าฉันพูด แล้วนายจะทำไม อยากรู้ก็ลองดู จะเอาฉันไปโบกปูนแล้วโยนลงทะเล เหมือนในหนังเหรอ บอกเขาไปเหรอครับ เขาดูรู้เรื่องในวงการนี้ดีนะครับ มันน่าสงสัย เอาจริงเหรอ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาสินะ ติว ฉันจะหุบปากแต่ช่วยติว นายช่วยติวให้ฉันหน่อย ไม่ ขี้เกียจ ถ้างั้นฉันจะไปป่าวประกาศให้ทั่วเลยว่าที่หลังนายมีรอยสัก ฉันก็จะขังนายไว้ที่นี่แหละ และฉันก็จะพังที่นี่แล้วหนีออกไป เออ งั้นฉันจะทุบโพลนี้ออกไป งั้นฉัน ครับ สวัสดีครับ ผมขอจะปรุงที่นี่แล้วก็ทาโกจานใหญ่ คุณหนูกับไอ้เด็กข้าง ๆ นั่นจะกินอะไรครับ ฉันไม่กินอะไรบ้าเอ๊ย อ๋อ งั้นนายก็อดข้าวไปเลย นายดูไม่น่าจะสนใจเรื่องเรียนเลย ทำไมมาขอให้ฉันติวให้ล่ะ จะรู้ไปทำไม มีกฎหมายข้อไหนห้ามให้ฉันติวหนังสือด้วยเหรอ มันก็ไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่า ฉันว่านายอย่ามัวเสียเวลาแล้วไปทำอย่างอื่นน่าจะดีกว่า อยากต่อยสักหมัดชะมัดจริง ๆ ถ้าฉันยอมรับเงื่อนไข นายจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครจริง ๆ ใช่ไหม ฉันก็ไม่ได้อยากรู้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ ว่านายจะเป็นอันธพาลหรืออะไรก็ช่าง ดี งั้นก็ตามนั้น ฉันจะติวให้นายเอง คังจีฮาน แต่ถ้านายเรียนตามที่สอนไม่ทัน นายต้องหยุดแล้วก็ปิดปากให้สนิทด้วย คิดถูกไหมนะ ที่ขอให้หมอนี่ช่วยน่ะ ได้ หรือฉันจะอวดเก่งไปเมื่อกี้โมโหไปหน่อยก็เลย ไม่สิ ฮันยูซอง หมับ ฉันจะใช้โอกาสนี้หลอกใช้นายให้เต็มที่เลย เอ๋ เฮ้ย นั่นมัน ตุบ คังจีฮานไม่ใช่เหรอ แล้วผิดวิธีจริง ๆ ด้วยแฮะ ตุบ